ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ Eat ทั้งวันจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตก พอดีเมื่อคืนไถโทรศัพท์แล้วเจอ เฮ้ย ราคาเด็ดน่ารัก น่ากิน น่า eat ก็เลยขับรถมา ไปค่ะ ไปกัน
อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปที่ร้านนะคะ จอดรถที่บิ๊กซีก็จะเห็นป้ายตามภาพ เดินลงมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายคำว่าก๋วยเตี๋ยวสีเขียว เดินเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นเขื่อนน้ำสี
แบบลมแบบ
โกโก้นิดนึง มีกลิ่นนิดนึง แต่ไม่ได้เหม็นมาก เดินไปได้ โอเค เดินถึงแล้วค่ะ ป้ายจริงๆมันเหมือนจะยากนะ แต่พอไปเดินจริงมันนิดเดียว
อะไร หาร้านเดียว
โอเค ก็จะไม่ต้องไปสนใจทัศนียภาพข้างทางนะคะ ปล่อยไป เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไม่ได้มาเที่ยว <laughs> อ่ะ เห็นป้ายแล้ว กลิ่นมาแต่ไกล
โอ้กลิ่นหอม
กลิ่นหอมมาก
เอาบะหมี่ ทุกอย่าง
หมูเนื้อค่ะ
น้ำตกเนื้อค่ะ
บะหมี่เนื้อทุกอย่างนะ
ค่ะ สั่งแล้ว รอชิม วันนี้จะต้องมีทั้งเสียงพัดลมเข้า เสียงโทรทัศน์ อ๋อค่ะ ได้แล้วค่ะ เขาก็จะให้ปรุงตรงนี้ให้เรียบร้อย ขอปรุงอ่ะ นี่คืออะไร น้ำส้ม อันนี้คืออะไร อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เต้าหู้ อ๋อ ซอสพริกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ซอสพริกค่ะ
อ๋อ โอเค
น้ำปลาขวดคุณนะคะ
คือตอนนี้กลืนน้ำลายไป3 อึก 4 อึก 5 อึก ฉันแอบเห็นอันนี้ น่ากินมาก มีปอดด้วยอะใช่ไหมเขาเรียกว่าปอดใช่ไหม จะพยายามตั้งกล้องให้ดีกว่าร้านต้มเลือดหมู อุ๊ยลืมถ่าย TikTok
คอมพิวเตอร์ใหม่ก็ออกเงินแล้วก็ชิงงานประชุมได้50คนเลยนะอยู่เยอะนะ เป็นสิ่งที่พิเศษในธุรกิจฉันไง
อืม ปอดอร่อย
อำนาจจะบอกดีความสำหรับเลยสินะมันจะไม่ดีว่าไม่เคยดีพอตอนที่เธอจะสนุกกับมัน อ๋อ ฉันยังจำได้นะ ตอนที่ถุงยางของฉันเนี่ย มันทำให้เธอคุยเป็นไม้ป่าเลย ลองหลับตาสีน้ำตาลคู่นั้นของเธอสิ ดูสิว่าจะนึกถึงมันหรือเปล่า
เอาเส้นเล็ก ลูกชิ้นปอดแล้วก็อันเนี้ยค่ะ อะไรไม่รู้
เอ็น
อ่ะ
น้ำตกนะคะ
จ้ะเนื้อ
เล็กชิ้นขาดเอ็น หนึ่ง สอง มาลุกลุก
อันนี้โอเลี้ยงนะ15 บาทขวดใหญ่เวอร์
ทำอยู่
อืม เอ็นคืออร่อยมาก
บอกอีกทีสิว่าไวกิ้ง ขอถามอะไรหน่อยนะ เธอคิดว่าเราจะทำอะไรได้กับทั้งไวกิ้งและไวกิ้ง
อืม อร่อย
ใช่เรื่องเล็กแค่นั้นไม่ควรทำให้เราซวย
หนึ่งชามหมดไวมาก
เราแค่ส่งจดหมายไปบอกนี่แล้วพวกเราจะ เขียนไปว่าไงไม่รู้สิอาจจะเป็น โทษทีเรื่องในคอนโก้จะไม่พลาดอีกเนี่ย ไม่สิ ฉันกำลังนึกถึงอะไรที่ชวนสดชื่นกว่าแบบว่าส่งมาจากใจ
รอชามสอง
ความจริงนะ ฉันว่าลูกคุณไม่ติดยา
มาแล้วค่ะชามสอง ชามสองขอเป็นเส้นเล็ก
และฉันว่าดันเต้เฟิร์สเองก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ร้อน
งั้นคุณว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
อารมณ์เหมือนกินแบบ ก๋วยเตี๋ยวในบ้าน
ฉันแค่หวังว่า คุณจะพอบอกอะไรให้ช่วยฉันได้
อืม
โทษนะ
อืม
ผมช่วยไม่ได้
เส้นเล็กดี
คุณก็ช่วยผมไม่ได้คือผมต้องทำงานก่อน
เส้นเล็กดีเลย
ฉันเข้าใจค่ะ
เทป ที่ช็อต และยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อ ใช่ไม่เคยโดนเด็กมันกัดเลยเนี่ย พวกเวรนั่นซุกๆจะตายโดนหมากัดยังดีสักกว่า
มันชอบอันนี้มากเลยเอ็น
ว่าไง
มันกรุบกรุบ
โอเค เรื่องไม่ต้องจับเด็กไป ทำไมอ่ะ พวกมันส่งข้อความ
มันไม่กรุบนะ
เนสกาแฟ
มันหนืดหนืด หนืดหนืดอร่อย เสียงดังมากไม่น่านะอายเขา
เนสกาแฟเป็นบรูอร่อยอุ่นใจไม่เคย
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหนให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่และเสริมโภชนาการด้วยไอคิวพลัสซุปเปอร์โกพร้อม5สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลายนี่แหละหัวใจสำคัญไอคิวพลัสซุปเปอร์โก
ผมยูเซนโบลต์คนที่เร็วที่สุดในโลก และผมชอบความเร็ว เร็วสุดเรื่องซักมั่นใจต้องบรีซสูตรซักด่วนสะอาดหอมแม้ใน 15 นาทีช่วยขจัดคราบทันที ช่วยลดกลิ่นอับหอมโดนใจใหม่บรีซสูตรซักด่วน
ชอบเส้นเล็กอ่ะชอบเส้นเล็กมากกว่าบะหมี่ ใครมาลองกินเส้นเล็กนะเราว่าเส้นเล็กแบบ เหนียว เหนียวลื่นคอ ร้อน อืมชิ้นใหญ่มาก
นม UHT ตราหมีมีไบโอพลัส DHA ต้องทำเรื่องดีๆ
อืม
มีจิตใจที่ดีนมตราหมีมี
อืม
DHA
คุ้มนะคุ้มนะ อร่อยโอ้โหคุ้มจริง
สมัครโมโนแม็กง่ายๆได้ทุกช่องทาง
สมัครผ่านแอป Monomax ได้ทั้งมือถือและแท็บเล็ต สมัครผ่านเว็บไซต์ monomax.me สมัครผ่าน QR Code โดยสแกนผ่านหน้าจอทีวี รายเดือน 299 บาท รายปี 2,999 บาท เฉลี่ยเดือนละ 250 บาท เท่านี้ก็สามารถรับชมกองทัพหนังดีระดับพรีเมียมซีรีส์ยอดเยี่ยม
เหมือนกินข้าวแล้วมีโทรทัศน์
เชียร์ to the Max Only on Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่พากย์ไทยครบทั้งแอป
หมดสนุกเลย
ไม่เหงา มาคนเดียวไม่เหงา
สูตรใหม่โอวัลติน อะไรซีรีส์ก็เลิศหนังก็ดีพรีเมียร์ลีกก็มาโมโนแม็กซ์ที่เดียวครบจบทุกความบันเทิงทั้งไทยจีนเกาหลีแถมยังมีกีฬาสุดฮอตให้มาเชียร์ได้ไม่อั้นสนุกเต็ม max ทั้งพากย์ไทยและซับไทยที่โมโนแม็กซ์เพียง 299 บาทต่อเดือน รายปียิ่งคุ้มเพียง
อร่อย
2,999 บาทต่อปีโหลดแอปแล้วสมัครเลย
โมโนแม็กซ์รวมทุกลีกฟุตบอลชั้นนำจากทั่วโลกพรีเมียร์ลีกเอมิเรตส์เอฟ
ใส่พริกเยอะไปหน่อย
ไทยลีก ดูได้ทุกที่ผ่านมือถือแท็บเล็ต Android Box Smart TV สมัครโมโนแม็กซ์สแตนดาร์ดรายเดือน 299 บาท รายปี 2,999 บาท
เผ็ด
โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่พากย์ไทยครบทั้งแอป
วาสลีกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอนประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่าสัมผัสเซรั่มจากตัวเป็นน้ำช่วยจัดการผิวหมองคล้ำเผยผิวให้ฉ่ำวาวใสลื่นแสง
เอาอะไรฝาก
ตอนนี้เรามาตอน 11 โมงเช้า ตอนนี้ 11 โมง 18 แล้ว คนก็จะเริ่มทยอยมากินมื้อเที่ยงกัน
เครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ
ชอบหมดเลยอ่ะ ชอบปอด ชอบเอ็น ชอบลูกชิ้น
ชาเย็น
ไปเม็ดสุดท้ายเลย
อ๋อพี่แม่น้ำแข็งจะตักให้
อร่อยนะ ลองดู หมูหลังบิ๊กซีติวานนท์
เฮ้ย 97 บาท
97 ถูกมาก 97 สองชามโอเลี้ยงหนึ่ง เลิศ ไปแล้ว โอเค เอาเป็นว่าเราว่ามันก็โอเคนะ อร่อยอยู่ เต็ม 10ก็ให้สัก 9 <laughs> อร่อยดี แต่ชอบเส้นเล็กเขามากเลย ถ้าใครอยากมาก็จริงๆ แนะนำให้จอดรถที่บิ๊กซีติวานนท์ แล้วก็เดินทะลุหลังกำแพงไป ลองดูนะคะ ส่วนใครมีร้านไหนเด็ด ร้านไหนแนะนำ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะลองไปกินค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะ ไปแล้วค่ะ